จ้าทุกคน มื้อนี้มาย่างเนื้อ เพราะว่ามื้อวานนี้หั้นนะข้อยเอาคลิปอันอันนั้น เอาคลิปข้อยกินเนื้อลงแหมเนื้อเนื้อแดงๆหั้นนะเนื้อเนื้อวัวหั้นนะมันบ่ลงแหม TikTok พี่น้อง มันบ่ลงมันเป็นหยังข้อยก็บ่รู้มื้อนี้ข้อยมาย่างเนื้อเด้อบ่ได้อัดคลิปเห็นหน้าเด้อมื้อนี้มีแต่อัดคลิปอันย่างเนื้อนี่แหละให้เบิ่งเพราะว่ามื้อนี้ฟ้าวไปงานฟ้าวไปงานก็เลยว่ารีบรีบเฮ็ดมื้อใดอั่นสะดวกจั่งอัดให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ย่างเนื้อมื้อนี้ย่างเตาปิกนิก เตาเล็กๆ เตาน้อยๆ หอมเตะดังหุยๆๆไว้ทุกคน อันมื้ออื่นข้อยมีข้อยบ่ได้ไปงานข้อยสิได้ไปอัดคลิปมาให้เบิ่งเห็นหน้าข้อยหน่อยหนึ่งบ่เห็นหน้าก็ได้เนาะกินให้เบิ่งก็ได้ตั่วบ่เห็นหน้าก็ได้คนขี้ร้ายน่ะเห็นแต่อาหารก็พอแล้วเนาะมื้อนี้มาย่างเนื้อ อันนี้อันอิหยังเกาะเขาเอิ้นหนิเซี่ยงจี๊บ่อันนี้นะนี่หอมๆอันนี้สามชั้นสามชั้นหมักเรียบร้อยหมักไว้แต่เช้านู้นมันสิหอมบัดนี้มันสิเข้าเนื้อเข้าหนัง มันสิแซ่บหั้นนะเอาแค่นี้ก่อนเนาะอันหมดเวลาเวลาหมด เอาไว้มื้ออื่นเราจั่งเห็นหน้ากันมื้อนี้เห็นเนื้อไปก่อนย่างเนื้อไปก่อน สุดยอดฮักทุกคนคิดถึงทุกคนจุ๊บจุ๊บบาย